เลือกเลย
วาซิลิสปาวาซิลิส
เอาเนี่ยเอาเลย
สองคู่ป่ะล่ะ คู่หนึ่งเนี่ยสอง
เอาเลย
สองคู่
ถ่ายยัง เอาเบียร์ลบก่อน
เพราะคนถามเยอะมากเลยนะเอาแต่เก็บ
เดี๋ยวโดนแบบพี่โดม
เออ
มันกินอยู่บนหน้านี่ใคร
เดี๋ยวมูลายโอ๊ตมูลาย
ประมูล
นี่ spiny tail iguana ไหม
นี่ Spiny Tail Banana
เออประมูลบานาน่าดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรา spiny tail หนึ่งตัวบาบาเซนิสหนึ่งตัว red iguana หนึ่งตัวดีกว่าสามตัวทำไมอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาลำบากคนเลี้ยงตัวเลี้ยงแยกกัน
จับชายนี่และไอ้นี่อีกหนึ่งตัวเซลฟิน
ใช่ประมูลจับชาย
โอ้โห
เอาเอาเลยมา
Dragon ใช่ไหม
ไม่เอา
การหยิบมาคนละตัว
แล้วก็บีทเบียดหางสั้น
คนละตัวอะไรเลือกเลย
อ่าฟิว
ของฝนอีกหนึ่งตัว
ไม่เอา
นี่เลยเดียวไปหยิบมาหนึ่งตัว
พี่วินประมูลเป็นอย่างๆเชื่อหนูดิ
ฮะประมูลมั่วๆเอานี่อะไร
เอาเลย
เอามาเลยมาเลย
นี่นี่ประมูลนี่
เอาประมูลประมูล
ประมูลนี่ดี
โอ้ยไม่เอา
นี่
กว่า
ไม่แต่งหน้ามาไม่อยาก
เอามาขายเหรอ
ไม่เอาหนูไม่ได้ไม่ได้เอาเจ้าของ
มีคนซื้อ มีคนซื้อ
เอา
เขารู้เลยคะ
นี่ มีคนประมูลหนูแถมอีกตัว
มามีกี่ตัว
จับชายอย่างหนัก
ตัวเดียวมีคนซื้อแล้ว
ไม่แล้วมีตัวอื่นเปล่า
แถม แถมหนูด้วย
มีแต่ว่ายังไม่หย่านม
ขายมาไม่ได้ขายเลยมา
อี เปียก
คือพี่เอาอะไรลองมาหน่อยก็ได้แหม
ประมูล
เออลืม
นี่ประมูล
ประหยัดขนาดนั้นเลย
ประมูลแกตบี้คู่กับ spiny tail
ประมูลแก๊สบี้ หนึ่งตัว
ไม่เอา
เฮ้ยเอาเลยเอาผลพูดหน่อยเร็ว
ไม่เอา
โอ้
เขามีคนเอาแล้วอุ้ยท้องเปียก
กระดาษให้กระดาษให้
ของพี่เบียร์ป่ะคะ
เลยใช่แล้ว
เบียร์เอาเหรอ
ตก ตกลงตัวหน้ากากได้แล้วค่ะ
โอ้พี่ ประมูลอย่างเดียวดีกว่า
ได้
ประมูลแมกนัมดีกว่าประมูลแมกนัม
ประมูล
ไม่เอา
ครับแมกนัมประมูล
ประมูลลูกแมกนัมดีกว่า
ไม่ประมูล
แมกนัม
โอ้ย
รอ
แมกนัม
ไม่เอา
อีก
รออีกกี่ปีคะ
รออีกหนึ่งปีแต่ประมูลไว้เลย
ผลไม่ประมูลอะไรเนี่ยไม่มีมูลแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออ
อะไรอ่ะเดี๋ยวเอาของที่บ้านมาค่อยมาประมูลได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยประมูล Spiny Tail ผมเอาด้วยเลยนะผมอยากได้
เฮ้ยจริงอ่ะ spiny tail โอ๊ตเลือกมา
เละเทะหมดเลยอ่ะ
อ่ะ
อีกอ่านี่
ไม่เอาเลยผลไม้
อันนี้
ฟิลฟิล
ไม่เอาไม่เอาจับ
อ่ะฟิล Dragon ฟิล Dragon
เออ
เอาตัวละเอ้ย
ไป
ชาย
มันเข้าเซตกัน
พี่บินแต่เวลา
โอ้ย
red iguana เดียยีมา
เลี้ยง
Spiny Tail เอานั่นนั่นนั่น
ตอนเลี้ยงมันลำบากเขา
ให้ลำบาก
เวลาเลี้ยงมันต้องแยกตู้
Spiny Tail
เราไม่ได้เอางูไม่ได้เอาเต่าไม่ได้อะไรเรากิ้งก่าสามตัวนี่แหละเอาเลย
เรื่องของเขา เรื่องของเขา
อ่ะเคล่าพูดเปิดประมูล
ไม่เดียถอดเสื้อก่อนเลยประมูลอ่ะ
เดี๋ยวถอดเสื้อ
นี่พี่ฝนไม่เอา
เอาตัวแดง
เอาไปกินถอดปะล่ะ
ฮะ
เอาเอาเอา
เอานี่แดงมากเลย
เอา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 
เอาฝนถอดเสื้อหันหลังดีกว่า
เออพี่ฝนถอดดีกว่า
โอ้
ฝนมานี่แล้ว
ไม่เอาเอาฝนถอดเสื้อหันข้างดี
อะไร
เคยดูไอ้
กว่า
มิชลินเลยนะพี่
ประมูลไหมเนี่ย
เออ
พี่ฝนถอดนี่มิชลิ
เอาพูดให้หน่อย
โอ้ไม่สวยเลยวันเนี้ย
นเลยนะ
เอามิชลินดีกว่า
โอ้นี่แดงเป็นไฟเอาฝนพูดให้หน่อย
พูดว่าอะไรคะ
ไอ้ประมูล
นี่ไงพี่กิฟถอดเสื้อ
ฟิลดากอน spiny tail red iguana มา
นี่ไงมาแล้วมีคนมาพูดแล้ว
ทำไมพี่ต้องถอดเสื้อด้วยอะ
เฮ้ยจริงหมดพรุ่งนี้แล้ว
ยืมรถ
โหแล้วดูหน้าฝนพี่กิฟมาถ่ายแทนฝนดิ
เอาเลย นี่สามตัวนี้เป็นเซตเป็นเซต
วันนี้ไม่สวยเลยอ่ะพี่กิฟจัดการ
ทำไมฮะ
พูดประมูลให้พี่วินหน่อย
อะไร ประมูลสามชนิดในทีเดียว
อ่าเอาเลย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
กล้องอยู่นี่นี่นี่
ไอเอฟประมูล
ต้องมีท่าด้วย
ไอ้ประมูล
RF ประมูล
เออไอเอฟประมูล
เฮ้ยโอ้โหแล้วทำคนเดียว
อ้าว
เอาเลย
คนละตัวดิมาคนละตัวนี่ต้องสามตัว
เอาเอาแบบเอาแบบเอาแบบเป็นธรรมชาตินะอ่ะหนึ่งสอง
ไอ้ประมูลห้า
อ้าวเชิญประมูลตัวอะไรบ้างแนะนำหน่อย
นี่เหรอ อ่า อันนี้ก่อนนะครับ Red iguana
อ่ะฮะ
แล้วก็ Banana Spiny Tail
นี่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
นั่นแกว่าแล้วเลย แนะนำตัวอื่นก่อน
frill dragon ครับ
อ๋อ เคล่าบอกรายรายละเอียด
ค่ะก็เปิดประมูลนะคะที่ หนึ่งร้อยบาท
ใช่
ขอขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท
อ่ะฮะ
ปิดประมูลวันพุธ เปิดประมูลวันศุกร์ค่ะ
อ่าเดียถอดเสื้อเลยจะจบแล้วถอดเสื้อเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆถอดเสื้อก่อน
ทำไมพี่
ต้องถอด
โชว์ซิกแพคเร็ว
ไม่เอาไม่มี
เออ
เร็วเร็วเร็ว
โชว์กันดิโชว์สิ